อืมต่อครับเมื่อกี้ไปเข้าฉากมาแล้วก็ผมไปเก็บภาพเบื้องหลังมาด้วยแล้วก็เมื่อกี้ทำอะไรบ้างพี่
ครับ เมื่อกี้เนี่ยไปวางระเบิดเขา
ยิกกี้
วางทั้งเรื่อง
โอ
คือ้เราไม่รู้ตัวดีตัวร้ายแต่น่าจะร้ายแหละครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไประเบิดเขาที่ห้องขังเลย
เออแล้วผมเป็นลูกน้องพี่ด้วยนะ
ใช่แต่ว่าพี่มาทำไมวันนี้
เออ มาติดคุก
อ้าวจริงเหรอ
สิบสามวัน
ตายแล้ว
แล้วอะไรหลานหลานหลานเป็นนางเอกมาประกันตัว
ก็คือ
เออ มาประกันตัว
เจด้าเหรอ
ดาว พี่โบนางเอกเขาชื่ออะไรนะพี่เปรี้ยวอ่ะ เออพี่
อ๋อมาประกันตัวอ๋อ
มาประกันตัวเออ
ครับอ่ะมาต่อพี่
นั่นแหละ ต่อแล้วเนี่ยเนี่ยคุยเรื่องนี้
ถึงเรื่องสตันต่อนะ
ใช่
อ่ะ เราพูดถึงเรื่องที่ว่าได้ได้ถ่ายทำที่ว่าทำเวิร์กช็อปเก็บเก็บเป็นสต็อกไว้ละ
ใช่ แล้วก็พี่บอกว่าอะไรซ้อมลากเลือดเลยแล้วพอมาวันจริงอ่ะ
อ่ะ
มันมันถูกเริ่มถูกป้อนงานแล้ว
อ่ะ
อืม
พอเราก็เริ่มสะสมประสบการณ์จากการไปออกกองเป็น stunt เนี่ยตามประจำกองหนังต่างๆพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้มีเวลาว่างพวกเราแปดคนก็ได้ทำเวิร์กช็อปก้อน
ครับ ครับ เออเออทำเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปเนี่ยมันคือการทำการทำ action การสร้าง action ขึ้นมา
ให้เพื่อนได้มีชื่อหน่อยได้ไหมกี่คนน่ะจำไม่ได้
ทั้งหมดแปดคนครับม
แปดคนจำชื่อได้ไหีม
ปอม
อืม
ออสโอกิต ชายฮิวโก้เอ็ดโด
เฮ้ยเอโดด้วย
เยดโด
เฮียรุ่นเอโด
ใช้รุ่นเดียวกัน
อาจารย์เอโด
เจ้านัดเก้าคนใช่เพราะเจ้าเจ้าจะมาทีหลังเพราะ
อุ้ย เดี๋ยวนะนัดนี่คือผอมๆ
ใช่กำกำ
จะ เฮ้ยแสดงว่าผมได้ร่วมงานหมดเลยนี่หว่า
นั่นแหละที่ที่รู้ว่าผมอ่ะ ใช่ใช่นั่นรุ่นนั้นเลย
เออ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 ไงต่อ
แต่เจ้าเขาเป็นคนที่เก้าเพราะว่าเขาเข้ามาจากรายการกบนอกกะลา
พี่เจ้าโอ้โหดีเลยโอเค
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
อันนั้นเขามาจากกบนอกกะลาก็เลยเลยเป็นสตันคนที่เก้าคนสุดท้าย
กบกบนอกกะลาพูดถึงยังไงเขาทำอะไร
เขาเขา เป็นรายการที่เกี่ยวกับว่าชีวิตคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนั้นแล้ว
อ๋อแล้วก็ถ่ายพี่ถ่ายพี่เจ้าอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ได้เข้ามาฝึกซ้อมลองเหมือนมาฝึกซ้อมแล้วก็พอดีอาพนาเขาเลยเห็นแวว
เออ
ก็เลยดึงเข้ามาเป็นคนที่เก้าคนสุดท้าย
อืม พอเรามีสมาชิกใหม่มามันเหมือนว่ามันถ้าพูดตรงๆนี้ขอขออนุญาตเนาะ
ครับ
มันเข้ากันได้ไหมเลยหรือว่าเหมือนรับน้องไหม
ได้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าเจ้าเขาก็อ่าเขาเรียกอะไรใช่ใช่แล้วก็
friendly น่ารักอยู่แล้ว อืม
เขาก็เก่งแบบเขาอ่ะ
แล้วทางแหละเวลามันเข้ากันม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 ันเข้าแล้วมันต้องปรับตัวไหม
แรกๆก็ต้องปรับนิดนึงว่าเพราะว่าช่อง
อะไรที่มันไม่ได้
ช่องไฟไม่เหมือนกัน
เอออ่ะขยี้หน่อยขยี้หน่อย
อ่าช่องไฟตรงนี้ก็คือการเล่น action เนี่ย
ครับ
เราซ้อมมา
อืม
ของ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 ทีมพนาสตันเนี่ยก็จะซ้อมซ้อมกันเราก็จะรู้ช่องไฟกันแต่เขามาใหม่
ครับ อืม
ช่องไฟเขาไม่เหมือนเราเขาอาจจะเคยซ้อมที่อื่นมาหรือว่าซ้อมเองมาอะไรเงี้ย
พี่ป๊อตคนเขาไม่รู้ว่าช่องไฟคืออะไร
การ ช่องไฟคือ space ระหว่างเราต่อสู้กันสองคนเนี่ยเราจะเข้าหรือเราจะออกเราเข้าไปหนึ่งจังหวะเขาต้องถอยหนึ่งจังหวะ คือมันจะสัมพันธ์กันช่วงนี้
อืม อืม
มันอยู่ที่การฝึกซ้อมแต่อย่างเจ้ามาเนี่ยเราเข้าเขาอาจจะไม่ถอย
อืม อืม
อันนี้มันต้องฝึกให้มันมาให้มันเป็นแนวทางเดียวกันกับพวกเราแปดคนกับสตันทั้งทีมของพันนา
อืม อืม นานไหม นานไหม
ไม่นานครับเพราะว่าเขาเขามีฝีมืออยู่แล้ว
อืม ถ้าถ้าช่องไฟไม่ได้มันจะผิดคิว
เจ้า
บาดเจ็บ
ใช่มันจะไม่สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่สวยแล้วก็ คิวก็จะมีการผิดพลาดได้
อืม
มันต้องไปไปอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยแต่ว่าสมมติเราไปแล้วเขาอยู่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็จะผิดคิวแล้วก็คิวก็จะไม่สวยจากมือที่จะต่อยสุดได้
อืม อืม
ถ้าต่อยสุดก็โดนหน้าเขา
ไม่สวยด้วยเจ็บตัวไหม
ใช่ เจ็บตัวด้วยครับ
อ๋อ
จากเจ็บอยู่แล้วก็จะกลายเป็นเจ็บมากเพราะว่ามันผิดคิว
พี่เวลาโดนจริงๆอะนะโกรธกันโกรธกันไหม
อ่ะ ไม่นะครับ
มันผิดจนถึงขนาดไหนจนที่ว่าพักก่อนคือไม่คุยแล้วหรือมันมีคือมันมีไหมว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีตรงนั้นเลยครับคือเราเราทำ action เรารู้อยู่แล้วว่ามันมันคือการต่อสู้
อืม
แล้วการต่อสู้ตรงนั้นที่เราคิดคิวมามันคือต้องโดนจริงเท่านั้น
ครับ อืม ครับ
ไม่โดนเราไม่ทำเพราะเราขายตรงนั้นไงพี่
อืม อืมพี่บอสไอ้พูดถึงความเป็นความชอบแบบนี้นี่แหละแล้วก็ทำอย่างเงี้ยมันเป็นรายได้ที่ดูแลความเป็นตัวเราได้ไหม
ครับ
เป็นอาชีพได้ไหม
ง่ายๆผมผมไปเรียนรู้สตันแมนแต่ผมกลับได้ตังค์ด้วย ผมไม่ต้องจ่ายค่าเรียนแต่ผมได้ตังค์เป็นเงินเดือนด้วยตอนนั้นที่อยู่วารันยูนะครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ออกกองก็ได้ตังค์
อ๋อแต่ต้องเป็นเรทต้องเป็นในในในพูดถึงคุณภาพของสตัน
ใช่ อ่ะฮะหมายถึงว่า
ถูกไหม คือหมายถึงว่าเขาเรียกอะไรอยู่ๆไม่ใช่ใครจะเข้าไปตรงนี้ก็คงไม่ง่ายสองคือหมายถึงว่าต้องมีมีงานมีผลงานมีฝีมือของตัวเองเข้าไปอะเนาะ
ไม่ไม่ง่ายครับ ใช่ใช่ครับก็ต้องต้องซ้อมครับเพราะว่า
อืม
ฝากถึงน้องๆเลยดีกว่าเพราะว่าไอไอการซ้อมสตันเนี่ย
อืม
ถ้าเราฝึก ตอนนี้มันมีมันมีระบบ safety เยอะแยะเลย
อืม
อย่าไปมองข้ามมันครับ เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าอย่ามองข้ามขยี้หน่อยคือยังไง
มันจะทำให้เราเจ็บตัว
เดี๋ยวนะใช้ควรใช้ safety
ควรมี safety เราจะเล่นอะไรก็ขอให้ใช้
เออ
safety ไม่ใช่ว่าเออวัยรุ่น
คำว่า safety พี่
หลายๆอย่าง
อุปกรณ์หรือเล่นเล่น safe
ทั้งอุปกรณ์ ทั้งอุปกรณ์ทั้งการฝึกซ้อมให้มัน safety เราอย่าคิดว่าเรา จะไม่ไม่เจ็บไม่ใช่
พี่ป๊อตไม่เคยขอขยี้หน่อยคำว่าเล่นให้ safety โดยยังไม่มีอุปกรณ์นะเล่นป้องกันตัวเองยังไงทั้งทั้งที่มันต้องเล่นจริง
เออเราควรจะมี buddy ในการฝึก เพราะเราแต่เราเจ็บตัวขึ้นมาเนี่ยใครจะพาเราโรงพยาบาล
อืม อืม
แล้วสถานที่ซ้อม ถ้าเราไปซ้อมที่ยิมได้เขามีเบาะมีอะไรเราซ้อมอย่างนั้นดีกว่าอย่า
อืม
คือถ้ามันถ้ามันได้ก็คือไปซ้อมอย่างนั้นดีกว่าอย่า
มันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ
บางบางที่เขาเป็นสนามกีฬาไงพี่หรือเป็นสนามหญ้าจะดีกว่าซ้อมพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ การซ้อมก็ควรคนเขาเรียกว่าอะไรจับกลุ่มกันแล้วก็เออ
คือโอกาสเนี่ยมันมันมันพร้อมกว่าเพราะว่าอะไรมันทำคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมนั้น warm ร่างกายได้แต่พอเวลาที่จะเข้าคิวมันต้องมีคู่
ใช่ ครับ
สองมันก็จะได้
เป็น buddy
พัฒนาและมี buddy แล้วก็เจอครูพอเจอครูเสร็จก็มีงาน
ถูกครับ ครับ
หมายถึงว่ามันจะต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าในรูปแบบตรงเนี้ยมันเล่นเป็นทีมถ้าพูดถึงอ่ะ
ถูก
เนาะแล้วก็ไปด้วยกันจนครับ
แล้ว ตอนเนี้ย stunt ที่ ที่ที่ตอนเนี้ยที่เมืองไทยเนี่ยเยอะมาก
อืม
การที่จะมาซ้อมเนี่ยมันมีที่ซ้อมฟรีก็มี
อืม
ลองหาดูครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
คือทุกอย่างมีการลงทุน
อ่า
มันมีค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องลงทุนให้กับตัวเองลงทุนให้กับร่างกายเราคือฝึกซ้อมลงทุนให้กับวิชาหรือความการไปต่อได้เนี่ยก็คือเข้าไปลงทุนจนต่อครับ
ถ้าพูดถึงการลงทุนพี่
เออ
การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนกับร่างกายพี่
อืม
ถูกไหม
ใช่
พี่ไปซื้อ
พี่กำลังว่าผมมีพุงอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าไม่เท่ากับพี่ดูแลตัวเอง
เออ เออ
ถูกไหมให้หน้ามันใสดีกว่าปะ
ครับ ซื้อของดีๆกินก็คือลงทุนให้ตัวเองโอเคไม่ต่างกันอ๋อ
ถูกต้อง มันก็ต้อง ทุกอย่างพี่พี่ตื่นมาพี่ต้องแปรงฟันละ
ครับ
ใช้มีค่าใช้จ่ายละ
อ
เราก็ไปืเสียอีกหน่อยเดียว
ม โอเค
ก็ไปอ้าวเราค่าสถานที่อาจจะเป็นแบบของของของราชการหรือว่าสนามกีฬาต่างๆมันบางทีเขาก็ให้ซ้อมฟรีหรือไม่ก็
อือฮึ ครับ อืม
ค่าปีละเท่าไหร่ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งก็ช่างเถอะปีหนึ่ง
ครับ อ๋อครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยตามสนามกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้แพงครับ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละถึงแล้วแบบฝากถึงว่าเฮ้ยซ้อมก็ก็ระมัดระวังกันด้วยอย่าอย่าอย่าห้าวมากเพราะว่า
วันนี้ถ้าผมไม่เป็นอะไรเลยผมจะไปที่ไหนว่าผมแม่งเฮียพี่ผมอยากจะเป็นสตันท์ผมอยากจะทำอะไรแบบนี้ไป
Google เลยพี่
Google
มีหมดเลยที่ไหนเขาสอนที่ผมมีกลุ่มไหนเขาซ้อม stunt ซ้อม parkour กระโดดแต่เขาจะมีกลุ่มกลุ่ม
parkour คืออะไร
ไอ้ที่มัน free running ที่ว่าไปกระโดดข้ามกำแพงไอ้ที่ว่าปีนป่ายเก่งๆนะมันมาจากฝรั่งเศสชื่อ
อืม
parkour
เมื่อกี้เราพูดถึงอุปกรณ์ที่มี safety อ่าขยายความตรงนี้หน่อยครับ
ครับ
เมื่อกี้เราเล่นแบบ safe ก็ต้องซ้อมแต่ถ้ามีพวก
อืม อืม
safety เข้ามาเกี่ยวข้องมีสลิงมี
ยิ่งดีครับหมายถึงว่าไม่
เออ
safety หรือว่า save ตัว save เข่า
เออ save หัวเข่า
save ศอกไว้เนี่ยเข่าศอกติดไว้เถอะ
save สนองเออ เออ
มันอึดอัดหน่อยแต่มันไม่มันไม่ ทำให้เราไม่ไม่เจ็บมาก อย่างเช่นเราพลาดเนี่ยหัวเข่ามันลงกระแทกพื้นเนี่ยพื้นปูนมันแข็ง
ทีเดียวจบเลยเหมือนกัน
ใช่พี่
จบเลย
เหมือนเราโดนเจาะยางมันไม่คิดว่ามันจะเจ็บอ่ะ
เออ
จึ๊กเดียวเท่านั้นแหละนักมวยยังร่วงอ่ะพี่
เออ ง่ายๆด้วยแล้วหลังจากนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคือหมายถึงว่าแม่งต้องจ่ายเองจ่ายหนักกว่าเดิมเออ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 
ถูก จะจ่ายหนักกว่าเดิม อืมแต่ซื้อซื้ออันเนี้ยคู่สองร้อย
ครับครับครับ
ยอมลงทุนเถอะ
ครับ
ครับก็ประมาณนี้
แล้วการเล่นท่าพี่จะท่าเนี่ยมันเกิดจากเรียกอย่าพลิกแพลงหรือพลิกแพลงหรือว่ายังไงหรือว่าอะไรแบบไหนเรื่องท่าทาง
โอ้ยมันก็ ก็ถึงบอกพี่ที่เมื่อกี้อ่ะย้อนกลับไปที่พี่ถามว่าทำไมต้องเรียนทุกอย่างใช่ไหม
อืม เออเออเออ
ท่าที่เราล้มอ่ะแล้วพี่เจ็บอ่ะ
เออ
ที่พวกผมล้มกันฝึกกันอ่ะมันมาจากพื้นฐานจากยิมนาสติกไง
เออ
ผมก็เลยต้องเรียนยิมก่อนขั้นพื้นฐานม้วนหน้าม้วนหลังพอม้วนหน้าได้เนี่ยเราก็จะเพิ่มเป็นพุ่งม้วนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม อืม คือทำจริงมันจะเกิดการทำจริงแล้วมั่นใจด้วยแล้วมันก็รู้ด้วย
ใช่อ่ะ ใช่
คือมันไม่ใช่อยู่ๆจะต่อยก็ต่อยล้มก็ล้มเนาะ
ที่โดนชกเป็นคิวที่ต้องตีลังกาแล้วหลังลงเนี่ย
อืม
คนปกติทำได้ไหมก็อาจจะทำได้อะแต่ว่า save ได้ไหมอ่ะ
เออ เออเออ เออ
คุณกล้าทำกับปูนไหมล่ะ
พี่ป๊อตอันหนึ่งนะ
อืม
ชีวิตจริงเราต่อยมันไม่เหมือนกับในบูป่ะ เราต่อยมั่ว
ไม่เหมือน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 ใช่ครับ ไอ้นี่เราเราทำเพื่อการแสดงพี่เราซ้อมเพื่อการแสดงเราไม่ได้จะมีปัญหาข้างนอกนี่
เออฮะสองแล้วแล้ว
เพื่อสุขภาพด้วย
พี่เคยง่ายๆผู้หญิงตีกันพี่เขาจะจิกผม
อ่า
ผู้ชายตีกันเขาจะ